ประมาณ
เดี๋ยวเรามาต่อกันอีก
เราก็ใช้เร็วนี่ไงมาแล้ว
สักคลิปหนึ่งนะครับ ก็ยังอยู่ที่เรื่องคอร์ดของวงกลมนะครับ
เราก็ออกมาแล้ว นี่มาที่สามแล้วนะ
สำหรับแบบฝึกหัด
เออนั่นแหละ
ต่อไปนะครับ เขาพูดว่า
สวัสดีค่ะ
คำสั่งนั่นคือในหัวข้อที่ 3 นะครับ
ได้ยินเสียง
จากรูปให้หาขนาดของมุม ABC บนวงกลมที่มีจุด
ไม่ได้ยินอะไรเลย
O เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ
ทำไมคุณไม่ได้ยินอ่ะ
มุม ABC สังเกตข้อนี้นะครับ
ไม่ได้ยินในโทรศัพท์
ก็คือให้หามุมนี้นั่นเองก็คือมุม B มุมนี้
เปิดไมค์ยัง
นะครับ ถ้าเรียนสังเกตนะครับ
เปิดไมค์ยัง
ข้อนี้เนี่ยสังเกตว่า
ปิดแล้วเปิดไมค์ดิ
มีรูปสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในรูปวงกลม และถ้าเรียนจำสมบัติได้เขาบอกว่ามุมตรงข้าม
หมายถึงว่าปิดแล้วปิดไหน
นะครับ จะต้องรวมกันได้เท่ากับ 180 องศา นั่นหมายความว่ามุมตรงข้ามมุม B ก็คือมุม E ซึ่งเรารู้แล้วว่า
ไมค์แล้วเปิดไมค์อีกรอบ
มุม E นะครับทั้งหมดนี้เท่าไหร่
เข้าร่วมสิ
ทั้งหมดนี้คือ 115 นะครับ ทั้งหมดนี้เลย เพราะฉะนั้นเราต้อง
ปิดกล้องไว้
เอาแค่มุม E เฉยๆที่เป็นแค่รูปสี่เหลี่ยมถูกไหม เราก็สังเกตข้อมูลต่อมาที่โจทย์ให้มา โจทย์ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมา เห็นไหมสัญลักษณ์ แขนของมุม D เนี่ยสองข้างยาวเท่ากันเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว
เขาเล่นฟังเพลง
แสดงว่ามุมนี้เท่าไหร่ครับ มุมนี้ 30 องศาด้วยนะครับ สมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ถ้ามุมนี้ 30 แต่ทั้งหมดนี้ 115 เพราะฉะนั้นมุม
พูดมันก็ได้ยินในโทรศัพท์
E อย่างเดียวนะครับ มุม E เล็กอย่างเดียวก็ต้องเหลือเท่าไหร่ 115 ลบออกซะ30 ก็ต้องเหลือ
เดี๋ยวเราลองดูที่ว่าเปลี่ยนลำโพง
85 ถูกไหมครับ ต้องเหลืออีก 85 นะครับ มุมนี้คือ 85 องศา
แต่ก็บอกมีคนในโทรศัพท์
เพราะฉะนั้น เนื่องจากมุม E นะครับ E ในรูปสี่เหลี่ยมนะครับ บวกกับมุม B ต้องได้เท่ากับ 180 องศา แต่มุม E เรารู้แล้วก็คือ 85 องศา นะครับ บวกมุม B ก็ต้องได้เท่ากับ 180 องศา งั้นก็จะสามารถหามุม B ได้ มุม B ย่อมเท่ากับเอา 180 องศาตั้ง ลบออกได้ 85 องศา
ได้ยินเลยถ้าเป็นเพลง
ผลลัพธ์มุม B ก็ต้องเท่ากับ
เสียงจากตรงเนี้ยไม่ยิน ไม่คือเขาเข้า
มุม B ก็ต้องเท่ากับ
ในโทรศัพท์
180 ลบ 85 95 องศา
ก็มีในโทรศัพท์ไม่ได้มันไม่ได้
โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นมุม B นี้ ก็จะมีค่าเท่ากับ 95 องศานั่นเอง ข้อนี้ใช้สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในรูปวงกลมนะครับ ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2 ให้หามุม ABC มุม ABC ก็คือมุมนี้ มุม B ไปดูซิว่าข้อมูลโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับ
แล้วก็นิด
ข้อมูลที่เรารู้สังเกตนะครับมารู้อะไร
อ๋อเราโหลดมา อ๋อต้องโหลดมาด้วย
เท่ากันถูกไหมครับ OC กับ
เอาเข้าล่าง
OA เท่ากัน
อ๋อโอเค
เห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมนี้ 40 อันนี้ก็ต้อง
ไม่ชอบ
40 ด้วยถูกไหม เขียนมา
อาจารย์
40 องศา
ช่วยเรียนไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราตั้งใจพยายามมากๆแล้ว
40 รู้อะไรอีกครับ
มันเป็นบรรยากาศ
DC เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง งั้น มุม A เท่าไหร่ครับมุม A ก็ต้องเป็นมุมฉากก็คือ 90 องศา
วันนี้ลืมดูสีเสื้อมาว่านี้สีเสื้อมา
พอ 90 องศาข้างๆก็ต้องเป็นเท่าไหร่
แม่เกินไปเกิน
ข้างๆนี้ก็ต้องเป็น 50 องศานั่นเอง
ไม่จริงๆค่ะมันต้องดูก่อน
ถูกไหม
ก่อนเพราะว่ามาจากบ้านเพราะวันนี้
50 องศานั่นเอง ที่ทำอย่างนี้อะไรครับเพื่อหามุมอะไรเพื่อหามุม D
ด้านการทำงานเดี๋ยวเจอหนู เราค่ะ
เพราะอะไรครับ
ไม่ได้ดูอะไรเพราะว่าวันนี้สีเขียวเราก็เลย
ถ้าเราได้มุม D มุม D มันอยู่ตรงข้ามกับมุม B
เออ
ก็ย่อมได้มุม B อัตโนมัติเพราะต้องรวมกันแล้วได้ 180 องศา
ได้ตัวไหนจะใส่ ข้างมากเลยเกมมันหัวมาก
เพราะถ้าสังเกตดีมันคือรูปสี่เหลี่ยม A B C D
เดี๋ยวก็ ส่งทางไลน์ทางอะไร
เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในรูปวงกลมทีนี้นักเรียนก็สามารถหามุม D ได้แล้ว
นี่แล้วก็พักวันนี้เลย
เพราะอะไรครับเพราะรูปสามเหลี่ยม ADC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมภายในรวมกันย่อมได้เท่ากับ180 องศา ถูกไหมงั้นมุมนี้90นะครับมุม A เนี่ย 90 90 กับ 40
ให้สามทางไลน์ วันนี้ไม่ได้
130 ส่งผลให้มุม D เท่าไหร่ครับ
ได้น้อย
50 องศา ถ้ามุม D 50 องศา
อันนี้สัญญาณมัน
มุม B ก็ต้องเท่ากับ
แล้ววันนี้มีคนมาลาหลายคนนะคะอาจารย์
ก็ต้องรวมกันต้องได้ 180ก็ต้องเอา180 องศาตั้ง
ใช่น่ารักเนาะลาทางไลน์
ลบกับ50 องศาผลลัพธ์มุม
เขา
B ก็ต้องเท่ากับ130
ประดับ
องศานั่นเอง โอเคนะ
ส่งหนังสือมาเรียบร้อยว่าเขาจะ ลดจ่ายกระแสไฟฟ้า
ต่อไปข้อ3ให้หา A B C ก็คือหาอันนี้ A B C โอเคนะ รู้อะไรก็พยายามใส่เพิ่มลงไป นะครับ
มันทำอะไรไม่ได้เลย
ถ้าเราจะใช้สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมสังเกตครับรูปสี่เหลี่ยม A B E C นะครับสี่เหลี่ยม A B E C รู้อะไรอีกสังเกตว่า B D B D มีรู้อันไหนบ้างเรารู้ นะครับ O E กับ O C ยาวเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุมที่ฐานก็ต้องยาวเท่ากันมุม E ตรงนี้30งั้นมุม C ตรงนี้ก็30องศาด้วย
คิดตามไม่แน่ใจว่าเขาคือคำว่า
ถูกไหม
เพราะว่าที่เราเปิด
นะครับมุม C ตรงนี้30องศาด้วย รู้อะไรอีก เราจะสังเกตว่า B ถึง C เนี่ยเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางงั้นพอเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมนี้ยังเป็นมุมฉากนะมุม E นี้ยังเป็นมุมฉากด้วย
เขาเข้าได้แล้ว
ถ้านี้เป็นมุมฉากอันนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้ไปแล้ว30งั้นที่เหลือตรงนี้ต้องเป็น
นี่ลุ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองส่งนี้ก่อนได้ไหมจะได้ยิน
เท่าไหร่ครับ60องศาถูกไหม เพราะว่าเป็นมุมฉาก
ส่งรหัสแต่ห้องไหนมา
60 90
คัดลอกแล้ว แล้วก็
มุมนี้ BC เป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง งั้นมุม A ตรงนี้ก็ต้องเป็นมุมฉากด้วยถูกไหม ตรงนี้75เพราะฉะนั้นส่วนน้อยๆตรงนี้ก็ต้องเท่าไหร่ครับ
แรกอีกไม่ใช่ค่ะ
15องศาเพราะเป็นมุมฉากนะครับรวมกันแล้วให้เป็นมุมฉาก
ไม่เธอก็ต้องส่งตรงด้วยแหละเขา
ได้ยัง นี่กับนี่ อันนี้ ก็ต้องพยายามหาอะไรหาอันนี้ให้ได้ โจทย์ให้ตรงนี้คือ 65 องศา ให้ตรงนี้คือ 65 องศา เพราะฉะนั้น อันนี้ 60สังเกตว่าอันนี้ก็ อันนี้อะไร อันนี้ก็ต้องเท่าด้วยใช่ไหมเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเหมือนกัน งั้นตรงนี้ก็ต้อง เท่าไหร่ครับ 60 องศาด้วยถูกไหม ถูกป่ะนะครับนี่เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว 60 องศาด้วยนะครับงั้น ทีนี้เราจะสังเกตรูปสี่เหลี่ยม ABED เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในรูปวงกลมมีมุม D คือ 65 องศา D ตรงข้ามกับ B เพราะฉะนั้น B ทั้งหมดเนี่ย B ทั้งหมดนี้ B ทั้งหมดนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ รวมกัน 2 มุมนี้ต้องได้ 180 องศาถูกไหม งั้นมุม B ทั้งหมดนี้ก็ต้องได้เท่ากับเอา 180 องศาตั้ง ลบด้วย 65 องศา ก็ต้องเท่ากับ115 องศา ถูกไหมแต่ว่าตรงนี้เอาไปแล้ว 60 องศา งั้นเราสามารถหามุม B ตรงนี้ได้ B ที่เขาให้หาเนี่ย มุม B ตรงนี้ก็ย่อมเท่ากับ เอา 115 องศาตั้งลบด้วย 60 องศา ก็จะต้องเท่ากับ เท่าไหร่55ไหม55 องศา โอเคนะนี่ก็คือมุมนี้
คือรหัสมันใกล้กันใช่ไหมปิดตัวนึง
55 องศา
ในคอมอยู่ ปิดในคอมยังใช่ไหม ปิดในคอม
ต่อไปข้อ 4 ข้อ 4 ให้หา A B C ก็คือให้หาอันนี้โอเคนะ โจทย์ให้ข้อมูลตรงนี้มาให้อันนี้ 20 นะครับมุม A ตรงนี้ 20 เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วสังเกตนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเท่าไหร่ด้วย นี่ก็ 20 ด้วย 20 20 40 เพราะฉะนั้นมุม O ตรงนี้เท่าไหร่ครับ มุม O ตรงนี้ 20 20 40 มุม O ตรงนี้ก็ต้องเป็น140 องศา ถูกไหมครับ ทีนี้สังเกตว่ามุม O ตรงนี้เป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง ซึ่งรองรับด้วยส่วนโค้ง AC นะครับงั้น มุม D รองรับด้วยส่วนโค้ง AC เหมือนกัน มุมนี้ก็ต้องมีขนาดเป็นครึ่งหนึ่งถูกไหม ก็คือ 70 องศานั่นเอง ทีนี้สังเกตว่า D กับ B เนี่ยมันตรงกันข้าม แล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในรูปวงกลมด้วยก็คือ A B C D มุม D ตรงข้ามกับมุม B เพราะฉะนั้นมุม D กับมุม B กับมุม D รวมกันก็ต้องได้ 180 องศา ส่งผลให้มุม B มีขนาด 110 องศานั่นเองเนี่ยเราก็ตอบได้ละมุม B ของเรา 110 องศา นะครับ ก็จะใช้สมบัติของ มุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมที่แนบในรูปวงกลมนะครับ
อ๋อรู้แล้ว เธอต้องเข้าใน
ต่อไปให้หาระยะห่างระหว่างคอร์ด AB กับจุด O นะครับ ระยะห่างเนี่ยก็ต้องตั้งฉากกัน นะครับ ซึ่งมีจุด O เป็นจุดศูนย์กลาง
คุณรู้
ให้หาระ
เข้ากำแพง
ยะห่างระหว่างคอร์ด AB
คอมตัวอย่างของเราคือตัวนี้
กับจุด O นะครับ AB กับจุด O นี่
คือตัวที่
AB จุด O อยู่นี่ให้ก็คือให้หา OC นั่นเองข้อนี้เป้าหมายคือหา OC นะครับ หา OC ว่ายาวเท่าไหร่ นะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ให้หา OC ให้หา OC สังเกตว่าเราจะสังเกตว่าจะหา OC ได้นะครับ
ใช่
สังเกตนะครับ AB เนี่ยยาว 12 มีเส้นตั้งฉากเพราะฉะนั้นอันนี้แบ่งครึ่ง ก็คือยาวเท่าไหร่ยาว 6 ยาวอย่างละ 6 นะครับ งั้นถ้าเราจะหา OC เราต้องหาอะไรให้ได้ก่อน ก็คือหารัศมีให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือให้หา O ถึง B ให้ได้ก่อน ทีนี้ในเมื่อ O ถึง B เป็นรัศมีทุกเส้นก็ย่อมยาวเท่ากันนะครับงั้นเราก็ต้องไปหารัศมีของเส้นอื่นก่อน เพื่อมาเอาเติมในรัศมีของอันนี้นะครับ อีกข้อมูลที่โจทย์ให้มาคือให้อันนี้มา 9 ให้อันนี้มา 6 เพราะฉะนั้น D ถึง F ก็ต้องรู้อัตโนมัติเลยก็ต้องยาว 4.5 นะครับ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสบอกไว้ว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองย่อมเท่ากับผลบวกของ ด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองแล้วก็บวกกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะอ่านครูให้ O ถึง D งั้น O ถึง D นะครับ OD กำลังสองย่อมเท่ากับ นะครับ OD กำลังสองย่อมเท่ากับ6กำลังสองบวกกับ 4.5 กำลังสอง นะ6 6 36 4.5กำลังสองอ่ะทดรอบหนึ่ง 4.5 4.5อ่ะคูณกัน5 25ทด2 5 4 20เป็น22 4 5 20ใส่0ทด2 4 4 16ทดอีก2เป็น18 5 2 8บวก2เป็น10ทด1เป็น2นะครับเป็นทศนิยม2ตำแหน่งถูกไหม ก็เป็น 20.25 นะ 20.25 เพราะฉะนั้น36บวก 20.25 ก็จะกลายเป็น 56.25 นี่คือ OD กำลังสองจะหา O ถึง D อย่างเดียว ซึ่งเป็นรัศมีนะครับ จะหา O ถึง D อย่างเดียวก็ต้องหาว่าจำนวนอะไรที่ ยกกำลังสองแล้วได้ 56.25 ก็ลองดู 6 6 เนี่ยมัน 36 ถ้า7คูณ7มัน 49 8คูณ8มัน 64 แต่ถ้าใช้ 8 เนี่ยมันจะเกิน
เอากล้อง
ใช้ 7 ก็ไม่ถึง เพราะฉะนั้นก็น่าจะอยู่ระหว่าง 7 กับ 8 เพราะมันจุด25 ก็ลองทดสอบดู 7.5 นะครับ
ขอยืม ที่
เทส 7.5
มานะคะ
7.5 คูณ 7.5
อาจารย์ใช้ ของครูมันมีที่วางไงมันมีที่
5 5 25 ใส่ 5ทด2 5 7 35ทดอีก2เป็น37
อะไรนะ
7 5 35 ใส่5ทด3 7 7 49ทดอีก3เป็น52อ้าวบวกดู
ไม่
5 7 5 2ทด 1 5เป็น 6นะ
ไม่ได้ใช้ใช้ เดี๋ยว พรุ่งนี้มีไหมพรุ่งนี้ที่บ้าน
56.25 งั้น 56.25 นะครับ
นี่ ของครูมันเป็นฝามันมีที่วาง
จำนวนที่คูณกันแล้วได้ 56.25 ก็คือ 7.5 กับ 7.5 เป็น OD ก็คือ 7.5 นั่นเอง
เมื่อกี้ครูไม่ได้ใช้อันนี้ใช้สำหรับเวลาจะส่ง
โอเคนะครับ
งานออนไลน์
ในเมื่อ OD เท่ากับ 7.5 O ถึง
เอาไงมัน
D นะครับเท่ากับ
มัน
7.5
ขยับอะไรยังไงคะวางนี้เหรอแต่
เป็นรัศมี งั้น O ถึง B ก็ 7.5 ด้วยนั่นเอง
แล้วแต่ อืม
ในเมื่อ O ถึง B
ค่ะ
7.5 C ถึง B 6เราก็สามารถหา
อันนี้มันมีที่วาง
O ถึง C ได้ละ
เมื่อกี้ครูวางอย่างนี้
นะครับก็ใช้
เคสมันเป็นที่วางได้
ทฤษฎีบทพีทาโกรัสช่วยเหมือนเดิมนะครับ
ครูไม่ได้ใช้อันนั้นโอเคขอบคุณมากเลยลอง
เราจะไม่เหลือที่ละเอาละแบ่งครึ่งอีกนิดนึงนะครับครูให้ตรงนี้เป็น x แล้วกันนะครับ O C O C เป็น x งั้นจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็จะต้องได้ว่า 7.5 กำลัง2 ย่อมเท่ากับ
เดี๋ยวต้องส่งลิงก์ให้เพื่อนก่อนนะคะน้องพียังไม่ส่งลิงก์ให้เพื่อนเลย
x ยกกำลัง 2บวกกับ
แสดงว่าหนูนั่งแช่มาตั้งแต่ภาคแรกเหรอ
6 ยกกำลัง 2ถูกไหม 7.5 กำลัง2เมื่อกี้เราเพิ่งคิดไปแล้วก็คือ 56.25 บวกเท่ากับ x ยกกำลัง2 6กำลัง2ได้ 36นะครับก็จะมาเหมือนเดิมเลย
โอเค
ถ้าสังเกตนะครับเราก็เอา36ไปลบออกจาก 56.25 ก็ต้องได้ 20.25 เท่ากับ x ยกกำลัง2อะไรที่คูณกันแล้วได้ 20.25 ก็เพิ่งทำไปเมื่อกี้จำได้ไหมครับก็คือ 4.5 นั่นเองงั้น x เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ 4.5 ในเมื่อ x คือ 4.5 ก็สามารถตอบได้แล้วว่าระยะห่างระหว่างคอร์ด AB ถึงจุด O หรือว่า OC เนี่ย นะครับ OC ก็ต้องเท่ากับ OC หรือ CO ก็ต้องเท่ากับ 4.5 นั่นเอง ต่อไปข้อที่2นะครับหาระยะห่างระหว่างคอร์ด AB กับจุด O ก็คือหา OC เหมือนเดิมนะครับหา OC เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาดูว่าเขาให้ AB มาคอร์ด AB ให้ 30 มาว่ายาว 30 งั้นอันนี้แบ่งครึ่ง ก็ยาวอย่างละ 15นะครับ ให้ขอบเส้นนี้มายาว 48 เขาต้องการสื่ออะไรให้ขอบเส้นนี้มายาว 48 เราจะหาอันนี้ได้ต่อเมื่อเรารู้อะไรรู้รัศมี ซึ่งเรารู้ไหมครับรัศมี รู้เพราะรัศมี OB ก็ต้องยาวเท่ากับอะไร OE ก็คือ 25 ด้วย อันนี้ข้อมูลให้มาค่อนข้างชัดเจนนะครับงั้น OC ครูให้เป็น x ด้วยทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็จะต้องได้ว่า 25 กำลัง 2ย่อมเท่ากับ x ยกกำลัง 2บวกกับ 15 กำลัง 2 25 กำลัง 2 25 คูณ 25 625 เท่ากับ x กำลัง 2 15 กำลัง 2 ก็คือ 15 คูณ 15 15 15 225 แก้สมการปกติเพื่อหาค่า x กำลัง 2 ก็เอา 225 ไปลบออกจาก 625 ก็จะเหลือ 400 เท่ากับ x กำลัง 2 จำนวนอะไรที่ ยกกำลัง 2 แล้วได้
เพื่อนบอกของยังค่ะ
400 ก็คือ 20 20 คูณ 20 เป็น 400 งั้น x เดียวก็มีค่าเท่ากับ 20 จริงๆมันคือบวกลบ 20 นะครับ แต่ว่าที่ใส่ค่าบวกอย่างเดียวเพราะมันเป็นความยาวนะครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นลิงก์อ่ะ
เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็สามารถตอบได้แล้วว่า O ถึง C ยาวเท่ากับ 20 นั่นเอง ไปดูข้อต่อไป
ฮัลโหลได้ยินเสียงคุณครูทุกคนนะ ได้ยินไหมคะ โอเค
ข้อ 5 ครับ ข้อ 5 ให้หาผลต่างระยะห่างของ
มันไม่มีลิงก์อ่ะไม่มา
ผลต่างนะผลต่างก็คือผลลบ
บอกเพื่อนหน่อย
เขาบอกผลต่างของระยะห่างระหว่างคอร์ดทั้งสองกับจุด
แต่ลิงก์ไม่มี
O
มันมีชื่อ
ก็คือหาอะไร
ผู้เล่นการประชุม
ผลต่าง ระยะห่างระหว่างคอร์ดทั้งสองจุด O อยู่นี่ ระยะห่างระหว่างคอร์ดทั้งสองคอร์ดเส้นแรกคืออันนี้
ตอนนี้มี 16 คน
นี่คือระยะห่างนี้
มี16 คน
กับอันนี้ ครับ ทีนี้ถ้าเราจะจำทฤษฎีได้เขาบอกว่าอะไรครับ
โอเค มี 16คนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่อทีละคนหน่อยนะ
ถ้าลากจากผ่านจุดศูนย์กลางมา แล้วก็ผ่านคอร์ดเนี่ยย่อมตั้งฉากแล้วก็แบ่งครึ่งคอร์ดงั้น ตรงนี้แบ่งครึ่งก็คือ 7.5 ถูกไหม อันนี้แบ่งครึ่งก็ 8 ถูกแบ่งครึ่งก็คือ 4 รูปนี้จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้าทันที เพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่างคอร์ด BC กับจุดศูนย์กลางก็คือ 7.5 ระยะห่างระหว่างคอร์ด AB กับจุด O ก็คือ
โอเค มาเรามาเช็คชื่อกัน
4งั้นผลต่างข้อนี้ก็คืออะไรครับ ผลต่างก็คือเอา 7.5 ตั้งนะครับ ผลต่างก็ต้องเท่ากับ
เริ่มเลยนะคุณครูขานสวัสดีนะคะสวัสดีอันดับแรกสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
7.5 ลบกับ 4 ข้อนี้ตอบ 3.5 ถูกไหม
เดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่อตั้งแต่
โอเคนะครับ ข้อ 2 ให้หาผลต่างระหว่างคอร์ดทั้งสองเห็นไหม
ใครเนี่ย ดูตามรายชื่อกนกพล
คอร์ดทั้งสอง ระยะห่างระหว่างคอร์ดทั้งสองกับจุด
ครับ
O จุด O อยู่นี่ จุด O กับ
ครูเรียกชื่อใครให้คนนั้นขานนะ
AB นี่คือ
กนกพล
หานี้ก่อน แล้วก็จุด O กับ คอร์ด DE ก็คือหา
กนกพลมาครับเอาเร็ว
อีกเส้นหนึ่งนะครับ โจทย์ให้ว่า AB คือยาวเท่าไหร่เนี่ย AB คือยาว 24 เวียนถูกแบ่งครึ่งก็เป็นด้านละ 12
ไม่ได้ยินเลยอ่ะไม่ได้ยิน
12 ให้
กนกพลเสียงดังๆหน่อย
DE ยาว 30 งั้นถูกแบ่งครึ่งก็จะต้องกลายเป็น
เปิดใครมาเปิดกล้องหน่อย
16 ถูกไหมอย่างละ 16 นะครับ
ครูขานชื่อใครคนนั้นเปิดกล้องหน่อยค่ะ โอเคครับกิตตินัย
เราสามารถหาอะไรได้หา
อยู่ไหนอะ
FO ได้ถูกไหม เราสามารถหา
ไหนอะอ๋อ
FO ได้
โอเค
ด้วยทฤษฎีบท
กีตินกีติน
พีทาโกรัส FO สามารถหาได้นะครับเราก็ต้องได้ว่า
เฮ้ยไม่ใช่ดิกิตินัยอ่ะเอาใหม่ธวัชชัยธวัชชัยครับ
20 หา FO ก่อนนะครับ FO เห็นไหมหา FO กับหา
เลขที่7นะ โอเควรายุทธ
CO หา CO นะครับหา2อันแล้วเดี๋ยวเอามาลบกัน
วรายุทธอยู่ไหนครับ
ถูกไหมครับ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็จะต้องได้ว่า 20 กำลังสองย่อมเท่ากับ
วรายุทธมาไหมครับวรายุทธ
FO กำลังสอง
เอา
บวกกับ 16 กำลังสอง
วรายุทธไม่อยู่ สุคนที สุคนที
ก็แก้สมการ 20 20 400 เท่ากับ
สุคนทีมาครับ ทุกคนเตรียมเล่มสีม่วงไว้นะเตรียมเล่มสีม่วงไว้ใครไม่มีก็
FO กำลังสองบวกกับ 16 16
เดี๋ยวจดเอานะ
256 9 256 ไปลบออกจาก
โอเค ถึง
400 ก็ได้ 100
ไหนนะสุคนทีสุคนทีเลขที่17โอเค
100 เท่าไหร่เนี่ย เอา 400เอากดก่อน
ต่อไปเอกวีค่ะเอกวี
400 ลบกับ 156
เอกวีครับโอ้อยู่ไหนตัวแมวด้วย
256ลบ
เอกวีอยู่ไหนครับเอกวี
40อันนี้เหลือ9อันนี้เหลือ3เหลือ 4 144งั้น
เอกวีได้ยินครูพูดไหม
ก็ต้องได้
เอกวีมาครับโอเค
144เท่ากับ FO กำลังสอง
ต่อไปกิติการค่ะ
งั้นก็ชัดเจนเลยจำนวนที่คูณกันแล้วได้144ก็คือ12คูณ12 FO ก็จะมีค่าเท่ากับ
กิติการมาค่ะโอเค
12 นั่นเอง F ถึง O ตอนนี้ได้ FO แล้วนะ 12
ต่อไปนะคะเกวลินเกวลิน
ต่อไปก็ไปหาอะไรครับพยายามหา
เกวลินมาค่ะ ต่อไปนะคะ นัชนิดนัชนิด
CO ต่อไปก็พยายามหา CO
โอเค นัทยมนค่ะ
อันนี้20 อันนี้รู้ไหม ไม่รู้
นัทยมนอยู่ไหนเอ่ย
งั้นก็ตรงนี้ถ้าครูให้ตรงนี้เป็น
ฮัลโหลฮัลโหลนัทยมนจ๋า
CO อันนี้ 24
ไม่มาเนาะ
นี่24
อันต่อไปยานิสาค่ะยานิสา
เช็คดูว่า
ยานิสามาค่ะ
ให้ตรงนี้ได้ตรงนี้20
ณฤมล
24
ณฤมลอยู่ไหนคะ ณฤมลมา
ถ้าให้ตรงนี้เป็น
ภารวีค่ะภารวี
x นะครับถ้าให้ตรงนี้เป็น x
โอเคค่ะ วันนี้คุณครูใช้
เอาโน้ตบุ๊กไว้
โน้ตบุ๊กที่หมวดเนาะ
20 20
มันก็อาจจะ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะเดี๋ยววันนี้จะ
นี่เป็น
ค่อยๆไป อ่ะ วิวิภาค่ะวิวิภา
อ๋ออยู่
ให้ตรงนี้เป็น
วิภาก็ได้แล้ว
x ช้าหน่อยนะครับวันนี้
โสระยา
ให้ตรงนี้เป็น x
โอเคโอเค
โสระยาตื่นหรือยัง ตื่นแล้วนะโออิชิชาเขียวคือใครอะคะหนูตั้งชื่อแบบว่าครูหิวเลยอะ
โอ้ยชิ
หนูจ๋าโออิชิชาเขียวคือใครอะ เช็คชื่อให้ไม่ได้โอ้ย นิติภูมิ ไปเปลี่ยนชื่อนะไปเปลี่ยนชื่อนะคะเพราะว่าเผื่อวิชาอื่นด้วยนะคะอาจารย์จะได้เช็คชื่อง่ายนะ นิติภูมิ
นักเรียนจะสังเกตนะครับว่า
อ่ะ
O ถึง E เนี่ยก็คือ
โอเค
20 O ถึง B ก็คือ 20 ด้วยถูกไหมเพราะเป็นรัศมีเหมือนกัน
มีใครที่คุณครูยังไม่ได้ถามชื่อไหมคะตอนนี้มี20 คนรวมคุณครูก็เหลือ 19 18 เนาะ
งั้นตรงนี้ 12 ด้วยทฤษฎีบทพีทาโกรัสเราก็จะต้องได้ว่า
มีไหม
20 กำลัง2ถูกไหม
ใครเอ่ยที่ครูยังไม่ได้เรียกชื่อบ้างคะ
ต่อตรงไหนดีตรงนี้ละ เราก็ได้ว่า
สุภาพรอ่ะสุภาพรคือใคร
20กำลัง 2ย่อมเท่ากับ อะไรครับ
อ่ะธัญลักษณ์รักชุมนะ
CO
โอเค 2 4 6 8 10 12 14 15 คนเองอ่ะครูเช็คชื่อให้ 15 คนเองอ่ะ
กำลัง 2 บวกกับ 12กำลัง 2 นั่นเอง 20 กำลัง2 ก็ 400 เท่ากับ
อ๋อวรายุทธ
CO กำลัง 2 บวกกับ 12กำลัง2
มายังครับวรายุทธ
144 แล้วก็144ไปลบออกจาก 400 นะครับ ก็จะคล้ายๆกับอันเมื่อกี้ก็คือ
ยังเหรอโอเคอ่ะงั้นคุณครูเริ่มสอนเลยแล้วกันนะ
256 เท่ากับ CO กำลัง
ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือ
2งั้น CO เดียว นะครับ
อะไรเอ่ยคือไว้บอร์ดไหมคะ
ก็ต้องได้เท่ากับ 16 เพราะ 16 คูณ 16 ได้
คือไว้บอร์ดไหม
256 ถูกไหม ในเมื่อ
โอเค
C ถึง O เนี่ยเท่ากับ
กิตินัยครับผมขอ
16 แล้วก็ F ถึง O เท่ากับ 12 เพราะฉะนั้นข้อนี้ผลต่างก็ต้องเท่ากับ
กิตินัย อาจารย์ครับผมขอใช้รหัสคอมพิวเตอร์ได้ไหมครับ
16ลบ
สนองเครื่องมืออะไรอ่ะมันใส่ให้แต่ลิงเดี๋ยว
12 ก็ต้องเท่ากับ 4 นั่นเอง
รหัสคอมพิวเตอร์
โอเคนะครับ อันนี้สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ
มันลิงก์มาให้อ๋อ